ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับลบของอิสานเมืองเหนือครับผม มื้อนี้ก็พาลูกสาวมาเฮ็ดกระทงครับผม กระทง เฮ็ดเองครับผม ตรงธรรมชาติอาจสิบ่งามมาได้นะครับผมแต่ก็พาลูกสาวเฮ็ดเอง ลูกสาวเฮ็ดไปลอยกระทงมื้อนี้ครับผมเนื่องในโอกาสวันลอยกระทง ใช่ไหม สวัสดียังสวัสดีก่อน สวัสดียังสวัสดีแล้วเหรอโอเคค่ะ วันนี้จะไปลอยกระทงที่ไหนคะ อยู่วัดโอเคครับผมนี่ก็จะได้พาลูกสาวไปลอยกระทงครับผม อย่างนี้มันลอยกระทงอันนี้ลูกสาวเห็นมาจากโรงเรียนครับผม เห็นมาจากโรงเรียน อันนี้ก็เห็ดอยู่บ้านครับผมเห็ดเมื่อกี้เห็ดแล้วพอดี พอได้ไทยพี่น้องเบิ่งกันเบิ่งตอนมันสำเร็จแล้วครับผมก็ พอได้ครับผม นี่ครับ เขาโรยจังน้อย แล้วข้างนู้นเหรอ <laughs> ใกล้กันเกินเดี๋ยวมันไหม้ไอ้นั่น ครับผมเดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนลอยเลยครับผม ครับผม นะครับผมพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เทศกาล ลอยกระทงทาง ภาคเหนือครับผม ประดับประดับไฟสวยงามครับผม ประดับประดาไฟสวยงาม นี่ครับผม อันนี้ก็จะมี ต้นกฐินครับผม กฐินเขาวัดเขา ประดับไฟสวยงามครับผม นะครับบรรยากาศทางเหนือประมาณนี้แหละ สมมติ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายไหม ครับผมวันนี้กับพาลูกสาวมาลอยกระทงครับผมมา อ่ะไฟเช็คไฟเช็ค ไฟเช็คจุดแล้วก็ อธิษฐานเลยค่ะ อธิษฐานเลยค่ะอธิษฐานก่อนค่ะ อธิษฐานเลย อ่าปล่อยได้ไหม ลูกสาวปล่อยได้ไหม มามาเดี๋ยวเราปล่อยให้เดี๋ยวเราปล่อยให้ก็ได้ ฮะ มาเดี๋ยวปล่อยให้มา ค่ะโอ้ยไทย สวยจังเลยของศิลป์อยู่ไหน ของศิลป์อยู่นี่เลยค่ะ ไปนู่นแล้วเหรอ โอ้โห อะไรตั้งสวยๆครับผม เจ้าเจ้า สวยๆครับผม ตรงเดียว สวยๆครับผม จะปัดบรรยากาศไอพี่น้องเมืองครับผม สวยงามครับผม อ่า ครับผมบรรยากาศภูครับผม โอ้ดึกดอกครับผมโอ้ จากสูงครับดอกดิ โอ้สวยสวยสวยครับผม โอ้ ครับสุดยอดยอด โอ้ สวยครับผมสวยสวยสวย ครับผมตอนนี้ก็ลงมาอยู่ อยู่วัดเจ้าชัยครับผม หนองหลุมครับผม หมู่บ้านที่ เขาหลบอาศัยอยู่นี่ครับผมไปเขาเบิ่งบรรยากาศด้านในเขา โอ้จัด ยิ่งไงครับผม จัดยิ่งไงครับผม โอ้ข้างในประดับ ประดับประดาด้วยโคมไฟยังงามครับผม ดีใจ ยิ่งแล้ว แขกแก้วมาเยือนครับผม โอ้งามครับผมข้างใน ทางเหนือเขาจะประดับประดาด้วยโคมไฟโคมครับผม เรียกว่าโคมครับโอ้ยังงามเลย ข้างในงามครับผม นี่สุดป้าป้ากำลังเข้ามาครับผม อ่าครับผม จากทางเหนือก็จะประมาณนี้ครับผม มีแต่สิ่งดีๆครับผมมอบแก่กันครับผมอบอุ่นครับผม ประดับประดาด้วยโคมไฟครับผม
เออพี่น้องไทยใหญ่เอาก็มาเนอว่าละไอ้เจ้านายเนอห่วมกินห่วมทาน
ถ่ายทอดประเพณีดีๆครับผม ที่รักษาคู่ประเทศไทยมายาวนานครับผม เจ้าครับผม เบิ่งกัน ยิ้มเอ็มใจไปด้วยเลยครับผม โอ้บรรยากาศมากๆผม มีความอบอุ่นครับผม ฮะ ไม่ทอดครับ โมทนาบุญด้วยครับผม อันนี้ก็ บุญกฐินก็เข้าวัด เอารับพรจากหลวงพ่อครับผม จำศีลรับพรครับผม
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้ว
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าขอเชิญอ่าแม่ครูจุ๋ม อ่าแม่ครูจุ๋ม
ครับผมเขาก็ออกไปเบิ่งข้างนอกครับผม
ทา
กับปล่อยโคมครับผม
ง
ปล่อยโคม
ตะวันบ่ายคล้อยลงมา ให้ลงมือข้า ติดตานังดัง
ติดสายไฟ
ศรัทธาสลาย
อ่ะ ไปเบิ่งครับผม
วันตายไล่เลียงเป็นชา
เบิ่งปล่อยโคม
อยากเริ่มจะทิ้งที่นาน
อ่าไปแล้วครับผม
ข้ามไปคว้าเอาเงิน
อ๋อ สวยๆครับผมไปอีกแล้วหนึ่งดวงครับผม
ปากกระทินที่เรื่อยมาที่รันฟันแทงแกร่งกล้าหนุ่มกระทง
ไอ้แข่งวะแข่งวะ
ไม่เคย
นะครับผม
ใจผู้ใด
มีคนมาถ่ายแข่งโค้งครับผม
แรงมาเราก็แรงไป
อ่ะ
กัดแก่งแย่งชิงก้อนเงินจนพบกับ
เดี๋ยวมีคนถ่ายแข่งโค้งครับผมเลยแข่งโค้งไหวครับ
นา ย มากมายด้วยบารมีเงิน ยิ่งใหญ่ขับเมืองเหลือเกิน คนต้องก้มหัวมือกุมต่ำ ฝาก ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของกันเรื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปลงผิดคิดภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้
มันนี่มันอยู่กับพ่อนี่
ตอนนี้เสียงบดีเฮาบอกว่ากันเนาะกำลังเทศใหม่อยู่ครับผม
มามามา เอาปล่อยไปดิ
ไอ้ไอ้แดงนี่ไอ้แดงนี่
โอ้ยับสายไฟเลย เอาจับกับพ่อเลยจับไว้
เขาก็จะว่า
เออจับไว้ค่ะ ปล่อยไปดิ
ลองลองสูงสูงเลย นั่งข้างพี่หน่อย ที่เขางงอ่ะ
เอาไป
ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาเหงาอยู่ช่วงหนึ่ง เฮา
ครับผมโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย
ออกจะเงาเงา แต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจ
ครับผม ครับผมดูโอ้
มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้
สวยครับผม ดูครับผม ทั้งสวยครับผม
คือถือ
โอ
คือ้ถือเทตอนเฮารู้สึกดีแต่เพื่อนไปบ่ได้กลับจากยา
อ่าดีอีกดวงหนึ่งครับผม
ว เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหวังนั่งสู้ๆก็รู้สึกเจ็บ เจ็บ
ออมสินดูครับผม
ย้อนว่าใจง่ายพอสิฮักไผ
ครับแจ๋วแจ๋วครับผม
ก็ใจ อักเสบเขาก็ไปไปตามสเต็
ไปไปสุกไปโศกครับผม
ป
ไปสุกไปสุก
แต่เฮาสู้